ชงครม.พรุ่งนี้แจกเงินไร่ละพัน ชาวนาลุ้นรับ 10,000 เป็นของขวัญปีใหม่ ย้ำชาวนาสูงวัยมีโอกาสได้เบิ้ล เงินดิจิทัลด้วย กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พบกันคลิปนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 2567 กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รมช.คลังเปิดเผยความคืบหน้า โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ประจำฤดูการผลิต 2567/68 ไร่ละ 1,000 บาท หรือโครงการ ไร่ละพันว่า ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างรอรับฟังความเห็นอยู่ถ้าเสร็จทันจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 3 ธันวาคมนี้และจะเริ่มจ่ายเงินได้ทันสิ้นปีนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเกษตรกร โดยจ่ายผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เงินโครงการไร่ละ 1,000 นี้เป็นคนละโครงการกับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ทำให้กลุ่มเปราะบางที่เคยได้รับเงิน 10,000 บาทไปแล้ว หรือผู้สูงวัยอายุเกิน 60 ปี ที่กำลังจะได้รับ 10,000 บาทหากเป็นชาวนาที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถูกต้อง ก็จะมีสิทธิ์รับเงินไร่ละพันสูงสุด 10,000 บาทด้วย ด้านนายฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธนาคารธกส.กล่าวว่า ธนาคารมีความพร้อม ดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการไร่ละพันหรือโครงการสนับสนุนสินเชื่อต่างๆซึ่งธกส.มีสภาพคล่องเพียงพอ และโครงการหากผ่านความเห็นชอบตามขั้นตอน ก็พร้อมดำเนินการตามระยะเวลาที่กำหนดได้ทันที รายงานข่าวแจ้งเพิ่มเติมว่า สำหรับเงื่อนไขโครงการ ไร่ละพันปีนี้ชาวนาจะได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มผลผลิตไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ รวมเป็นเงิน 10,000 บาทซึ่งลดลงจากปีก่อน ที่จะให้ถึง 20 ไร่ รับสูงสุดครัวเรือนละ 20,000 บาท โดยมีชาวนากลุ่มเป้าหมายที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร 4.68 ล้านครัวเรือน ใช้วงเงินงบประมาณรวม 3.8 หมื่นล้านบาท ซึ่งเป็นการใช้เงินผ่านพรบวินัยการเงินการคลังมาตรา 28 โดยให้ธกส.จ่ายเงินให้ก่อน และรัฐบาลค่อยตั้งงบประมาณทยอยคืนให้ภายหลัง สำหรับโครงการไร่ละพันถูกเลื่อนการพิจารณาจากการประชุมครม.สัญจรเชียงใหม่เมื่อสัปดาห์ก่อน เนื่องจากยังติดขั้นตอนการเสนอขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดังนั้น จึงต้องรอขั้นตอนการขอความเห็นจากหน่วยงานราชการมาก่อน และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องจะต้องเซ็นชื่อประกอบความเห็นก่อนที่นำเสนอครม.จึงคาดว่าน่าจะเสนอเข้าสู่การประชุมครม.อีกครั้งในวันที่ 3 ธันวาคมนี้ หากครม.อนุมัติเงินไร่ละ 1,000 บาท ทางกรมส่งเสริมการเกษตรและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะส่งรายชื่อให้ธกส.เพื่อโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท โดยกำหนดแบ่งการโอนเป็นรอบต่อไป ส่วนเงื่อนไขเกษตรจะได้รับเงินไร่ละ 1,000 บาท ต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร